Hello everyone, welcome back to the channel Tahi War Zone วันนี้เราจะพามารีวิว Thailand สองพันยี่สิบหก Next Generation Norinco CQ-A ซึ่งเป็นแนวคิดปืนรุ่นใหม่ที่พัฒนาขึ้นให้ตอบโจทย์การใช้งานของกำลังพลยุคใหม่ โดยเริ่มจากภายนอกที่ถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบา ใช้วัสดุโลหะผสมที่แข็งแรงทนทาน พร้อมรางเสริมรอบด้านเพื่อรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆได้สะดวกมากขึ้นทั้งยังมาพร้อมกริปและรูปทรงที่ปรับปรุงใหม่ให้จับถนัดมือและควบคุมได้ดีในทุกสภาพแวดล้อม ส่วนโครงสร้างหลักถูกปรับให้มีความสมดุลมากขึ้นเพื่อลดอาการล้าเมื่อใช้งานต่อเนื่อง และดีไซน์โดยรวมก็ดูทันสมัยและมีความเป็นยุทธวิธีมากขึ้นอย่างชัดเจน ต่อมาในส่วนภายในก็ถูกคิดค้นให้ทนทานกว่าเดิม โดยใช้ชิ้นส่วนที่ลดแรงเสียดทานช่วยให้ระบบทำงานลื่นไหลและให้ความเสถียรในการยิงระยะยาวมากยิ่งขึ้น ทั้งยังมีระบบบัฟเฟอร์ภายในที่ช่วยซับแรงกระแทกให้การยิงต่อเนื่องมีความนิ่งมากขึ้น ทำให้ผู้ใช้งานควบคุมปืนได้อย่างมั่นใจแม้ในสถานการณ์ที่ต้องยิงอย่างต่อเนื่อง สำหรับด้านสมรรถนะปืนรุ่นแนวคิดนี้ถูกวางให้มีความแม่นยำดีขึ้น การสั่นไหวลดลงและรองรับการใช้งานในพื้นที่ที่หลากหลาย ทั้งในพื้นที่เมืองและพื้นที่โล่งกว้างจุดสำคัญคือการออกแบบให้เสถียรและตอบสนองได้ดีโดยไม่ลงรายละเอียดด้านที่เป็นอันตราย เพื่อให้เป็นข้อมูลเชิงปลอดภัยและเหมาะสม ส่วนเรื่องความปลอดภัยตัวปืนคอนเซปต์นี้มีสวิตช์เลือกโหมดที่เข้าใจง่าย พื้นผิวกริบกันลื่นการ์ดไกที่รองรับการใช้งานพร้อมถุงมือ รวมถึงโครงสร้างที่แข็งแรงเพื่อลดโอกาสการขัดลำหรือชำรุดพร้อมยังมีช่องตรวจสอบภายในหลายตำแหน่งที่ช่วยให้ดูแลรักษาและบำรุงได้ง่ายขึ้น เพิ่มความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจ ต่อมาจุดเด่นของรุ่นนี้คือความเบา ความโมดูลาร์ การปรับแต่งง่ายความทนทานสูงและดีไซน์ที่เน้นต่อผู้ใช้งานทำให้สามารถประยุกต์ใช้ได้หลายภารกิจ เช่นลาดตระเวนสนับสนุนเฉพาะกิจหรือภารกิจฝึกอีกทั้งยังคงการใช้งานที่คุ้นเคยไว้ทำให้กำลังพลปรับตัวได้เร็วสำหรับราคาเนื่องจากเป็นแนวคิดรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ราคาจะอยู่ในกลุ่มกลางที่คุ้มค่า เหมาะกับการจัดหาในระดับหน่วยงานรัฐ ซึ่งราคาจริงจะขึ้นอยู่กับจำนวนการสั่งผลิต การปรับแต่งและนโยบายจัดซื้อของประเทศและสุดท้ายในบทสรุป Thailand สองพันยี่สิบหก Next Generation Norinco CQ-A คือแนวคิดปืนที่ผสานความล้ำสมัยความทนทานความคล่องตัวและความสะดวกในการใช้งานเข้าด้วยกัน มุ่งเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพของผู้ใช้งาน ทำให้เหมาะต่อการปฏิบัติภารกิจในอนาคตและสะท้อนทิศทางขององค์การพัฒนาอาวุธยุคใหม่ของไทยอย่างเด่นชัด